นี่จ้าทุกคน มาเด้อกินไอศครีมอ่ะ เปิดพัดลมออกไปอยู่ข้างนอกค่ะมันมาลมมันก็เอามันก็ห้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตน อืม สิบบาทไอไอศครีมสิบบาท พี่น้องได้ถ้วยหนึ่งบักไง ไอศครีมกะทิ นี่ในบนบอกว่า อันนี้เร่งเสียง โทรศัพท์ขึ้นมานอกบ้าน อืม เดี๋ยวบนเฮ็ดคลิปหนึ่งลงไปหลังจากที่ คลิปที่มานั่งกินนั่งกินกาแฟอยู่นี่แม่นบ่ บัดนี้พอตอนบ่าย เกือบบ่ายเลยแหละเดี๋ยวผมก็เลยไปกินข้าวกับ กับลาบ แล้วก็ แกงขี้เหล็กเนาะไปนั่งกินอยู่เถียงนา เฮ็ดเลยเออก็กินไปบ่ไปนั่นแหละสไตล์ยายบุญนั่นแหละก็ พอเรื่องสัพเพเหระเรื่อง เรื่องที่อ่าน้องๆ แอดมาทางไลน์อยากให้ยายบนส่งเพจนู่นนี่นั่นให้นั่นแหละ กับเฮ็ดไปนะแต่เฮ็ดจนแบบ จบคลิปอ่ะ ยี่สิบประมาณยี่สิบนาทีหรือเปล่านะตอนนี้ยังโหลดอยู่ โหลดอยู่บ่หัวสิได้หรือบ่โหลดคลิปนี้ก็บ่รู้ว่าจะว่าเมื่อนี้ระบบการ การอ่าอัปโหลด YouTube บ่หัวเป็นอย่างเลยทุกคนไม่ได้เลยอ่ะ อืม ของคนอื่นเป็นบ่วะ ของคนอื่นเป็นหรือเปล่ากับบ่รู้บัดนี้มื้อนี้ฮ้อนนี่บนนานแล้วนะบ่กินไอศครีมเนี่ย มื้อนี้คิดอยาก คิดอยากก็เลยกิน สิบบาทเรื่องเยอะแยะ เปิดพัดลมใส่เป่าพัดลมพัดลมเป่าแล้ว <laughs> ละลายไป เดี๋ยวบนเว้าเรื่องว่า มีน้องๆอ่ะแอดไลน์มาหลาย มาขอช่องทาง ขอซื้อเพจซื้อหยังอยู่บนกระทรวงให้แม่นบ่ อืมเขาบ่ได้แบบว่า ไม่ได้ปิดกั้นไม่ได้แบบว่าใคร ทักอะไรมาถามอะไรมาเฮาบ่ได้ปิดบังเฮาบ่ได้ปิดกั้นคือบ่ได้ต้องการอย่างเฮาก็ส่งให้คือแบบว่า ให้เป็นเป็นกำลังใจหรือเป็นแนวทางเป็นกำลังใจให้กันและกันเป็นแนวทางให้กันจังซี่นะเออเพราะว่า ผู้ที่แนะนำเองเนี่ยยายบุญเองก็ยังไปไม่ถึงไหนก็ยังไม่ถึงฝันแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราเข้าไป แชทแล้วทีนี้เราอ่ามันมันหลากหลายให้เราได้เลือกใช่ไหมวันนี้เขาก็เลยอยากแนะนำให้เพื่อนๆอ่ะ ได้เขาไปเจอเหมือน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 กับเราอย่างประมาณเนี่ย ใช่ไหมทุกคน ยายบลก็เลยมีการแนะนำกันมานี่ เพราะว่าหยัง เพราะว่า ยายบลก็เข้าไปแชทแล้วก็ ไปเจอกับเจอกับพญายรุ่นนี่แหละ พญายรุ่นยูเคนี่แหละ แล้วก็สิมาแม่นบ่ บุกตัวบุกโรงแรมบุกหยังสิมาเดทมาหากันมามาเจอกัน ถามว่าใช้เวลาโดนปานใด ปลายเมษา ปลายเมษาอะไรเบิ่งตอนนี้เขาจะมาเจอกันกลางธันวาจักเดือนเมื่อเจ้า แล้วก็เราก็แชทกันทุกวันคุยกันทุกวันเสมอต้นเสมอปลาย จนในที่สุดก็คือแบบอืมตกลงปรงใจว่า จะมาเจอกัน วันนี้มันก็เลยเป็นที่สนใจของ เอฟ ซี ของน้องๆว่าไปเจอกันได้ยังไง ไปเจอกันที่เพจไหนเว็บไหนอย่างประมาณเนี่ย เขาก็เลยมาเว้าสู่กันฟัง แล้วก็เลย บอกน้องๆว่าคันผู้ใด คันผู้ใดอยาก อยากฮู้จักชื่อเพจอยาก ได้เพจ ทักมาหายายบนอืม ยายบนจะ แนะนำให้จะส่งให้อหย่างสินะโอ้ มัน มันบ่ชัดเนาะทุกคนเอออ่ะหันมาทางนี้ดีกว่า ใส่พัดลมนี่แหละ บ่ได้ออกกำลังกายสองสามมื้อแล้วพี่น้อง ว่ามันสองสามมื้อแหมตั้งแต่กฐินตะวันกฐิน อาทิตย์นี้นี่คือ <laughs> บ่ได้ออกกำลังกายนี่นะท้องสิออกแล้วบ่ได้เราต้อง save เราต้อง save เพราะว่าเดี๋ยวเราไปใส่ชุดบิกินี่ไม่สวยอื้อว่าสั้นจังสั้นเด้ทุกคนอืม มันก็มีบางคนที่ที่บ่เชื่อเฮามันก็มีบางคนที่ ใช่เหรอมันจะเป็นไปได้เหรอก็สร้างเขานะคะสำหรับคนที่ เชื่อยายบล อยากได้ช่องทางอยากได้เพจ เออทักมาทักมานะคะเดี๋ยวยายบลจะปักหมุดให้ จะปักหมุดให้ปักหมุดไอช่องทางการติดต่อยายบลอ่ะแล้วยายบลก็จะ ส่ง แคปเอาอ่ะแคปเอาซื้อเพจอ่ะ มันไม่ใช่เพจเดียวด้วยทุกคนมันไม่ใช่เพจเดียวมันเป็นสิบสิบเพจที่ยายบลเข้าแล้วเพจมันก็มีเป็นร้อยๆเพจเพจหาคู่มันมีเป็นร้อยๆเพจ เจ้าก็ต้องไปย่านมา เข้าเพจนี้แล้วไม่เจอ เขาเข้าไปหลายๆเพจเลย เข้าหลายๆเพจขยันถ่ายรูปโพสต์เออขยันถ่ายรูปโพสต์ขยันแชทขยันคุยคนใดที่คุยแล้วมันไม่ใช่เราบล็อกไปเราก็หาคนที่ใช่แม่นบอกทุกคนว่า หาจนกว่ามันจะถูกคนที่ใช่เนี่ยยายบนแชทอยู่ ตั้งแต่ ตั้งแต่ไปป่าตอง ตั้งแต่เริ่ม ที่ เลิกกันกับพญายซีวิเดนใช่ไหม พ่อ พ่อยายบน ตั้งตั้งหลักได้ ทำใจได้ นู่นนี่นั่นยายบนไปเที่ยว ไปเที่ยวปุ๊บ ไปเที่ยวอ่า เดือนกุมภาเนาะยายบนไปวันที่สิบ สิบกุมภาสิบกุมภานี่แหละ ยายบนไปวันที่สิบกุมภาพอไปเสร็จปุ๊บแม่นบ่ ยายบนก็ไปอ่ะลันลาหิวใจตัวเองโน่นนี่นั่นเสร็จ เข้าเพจ ยายบนเข้าไป เข้าไปเว็บเดทยายบนก็เข้าบาดู Tinder ยายบนเข้าเบิดมานี่อ่าเป็นเป็น Tinder เนาะ Tinder นี่คือเรา อ่ามันจะมี ปักหมุด ปักหมุดคือ ปักหมุดก็คือเขาเปิด พิกัดแผนที่ทุกคน แล้วบัดนี้ พวกฝรั่งเทิงคนไทยเทิงหยังอยู่นั่นน่ะ มันจะเข้ามาแบบ เออ อันอันบ่แม่นบาดู Tinder Tinder มันจะเข้าเข้ามาแบบอยากรู้จักเราอยากอยากนัดเดทอยากนัดคือเหมือน เขาจะเอิ้นว่าจังใด ใช้ไลน์ป่ะเด็กใส่ไลน์ป่ะหรือยังไงก็บ่รู้แหละแต่ว่าด้วยความที่เราไม่ชอบแบบนั้นเฮาบ่แม่นว่าไปขายตู่แม่ทุกคนเอ้บุก็เลย ปิด ปิดอืมปิดบ่เล่นบ่หยังเข้าไปใน อ่าเว็บไทยคิวบิด ก็เข้ายาก โอเคคิวบิดก็เข้ายาก บานี้เข้าได้นะเข้าได้นะแต่ว่าการที่เราจะแชทอ่ะมันยากมันยากแบบไหนมันยากโดยที่ว่ามันจะให้เราอัปเกรดเสียเงินเป็นรายสัปดาห์เป็นรายนู่นนี่นั่นอีกอะอืมพอเฮาบ่เสียปุ๊บเวลาคนแชทมาหาเราทักมาหาเรามันก็จะล็อกกุญแจไม่ให้เราเห็นไม่เปิดค่า ไม่เปิดค่าไม่เปิดการมองเห็นให้กับฝรั่งได้ได้ได้ส่งข้อความหาเฮาแม่นบ่มันก็อยากแบบอยากได้เงินน่ะเออวันนี้มันก็เลยไม่เข้าดีกว่าเดี๋ยวผมก็เลยเข้าไปในเพจ ซึ่งก่อนหน้านั้นยายบุญก็เคยไปแวะเวียนเคยเข้าไปอยู่ในเพจนะ เพจหาคู่ต่างแดนหาแฟนต่างชาติเพจหาฝรั่ง หาแฟนฝรั่งนู่นนี่นั่นอืมจะเป็นทางโซนยุโรปหรือจะเป็นระบุประเทศเลยก็มีอย่างสินะยายบุญก็เลยเข้าไปพอเข้าไปปุ๊บโอ้มีหลากหลายแล้วก็ทั้งเพื่อนติดต่อมาให้บ้างนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย แต่โดยโดยที่ว่ามันยังไม่ใช่มันยังไม่โดนมันยังไม่โดนเนื้อโดนเนื้อคู่หรือโดนคนที่ใช่ มันก็ทำให้เราแบบคุยแล้วอืมคุยแล้วมันเบื่อมันไม่อยากคุยมันบ่ enjoy บางคนก็ว่า บางคนกับ เอฟ ซี ก็ว่ายายบนว่าคุณยังลืมคนเก่าไม่ได้คุณยังไม่เปิดใจคุณยังไม่นู่นนี่นั่นเออมันบ่แมนยายบนอ่ะคือปล่อยวางลืม move on เดินหน้าแต่ว่าด้วยที่คนที่เข้ามาคุยกับเราอ่ะเหมือนกับว่าเคมีมันไม่ตรงกัน แล้วก็เหมือนกับว่า มันไม่ใช่คู่หรืออะไรประมาณนั้นทำให้เราไม่สบอารมณ์ทำให้เราคุยไปแล้วมันไม่ enjoy มันไม่มันไม่เพลิดเพลินไม่มันไม่ถูกชะตามันไม่มีความสุขมันเป็นสิ่งที่รำคาญยายบอกก็บล็อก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 ไล่บล็อกไปผู้ใดบอกว่าถือเกบล็อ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 กไปแต่เราคุยกับใครเราก็เอามาพูดเป็นคอนเทนต์ให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังแม่นบอกบางคนก็ว่าอยู่บนการละครมโนนู่นนี่นั่น จนอ่ะยายบลก็ไม่สนใจ ก็เข้ามาเรื่อยๆเพจนั่นเพจนี่เวลาเราถ่ายรูปเรา อ่าโพสต์ลงไปเราก็ไม่ได้โพสต์ ในที่เพจเดียวเราก็โพสต์ทีเดียวคลิกคลิกหลายๆเพจมันก็ คือส่งรูปเขาออกไปคืออ่าผู้ดูแลกลุ่มเขาดูแล้วเขาว่ามันไม่ไม่มีอะไรเสียหายไม่มีอะไรผิดอ่า ผิดกฎเขาก็เขาก็อ่ะ อนุมัติภาพของเราออกสู่สายตา อ่าสมาชิกของเขาที่ในกลุ่มใช่ไหมพอคนเห็นอ่ะผู้นั้นก็ทักมาผู้นี้ก็ทักมาบัดนี้สุดท้ายนะ อ่าพอยายยูเคนี่ เราบ่อัน เราบ่เราบ่ไปเม่น เราบ่ไปเม่นอยู่ใต้ใต้โพสต์ที่บนนะอ่าอยู่ในในเพจนะเราบ่ไปเม่น เราเห็นเราเห็นแล้วบัดนี้เราเห็นที่บนไปโพสต์แล้วแล้วก็ตามโปรไฟล์มาที่เฟซ ตามโปรไฟล์มาที่เฟซปุ๊บแล้วก็มา add ขอ อ่าส่งคำขอเป็นเพื่อน ยายบลก็เข้าไปเบิง โดยโดยที่โปรไฟล์แกก็ไม่ได้ล็อกใช่ไหมไม่ได้ล็อกเป็นโปรไฟล์ส่วนตัวยายบลเข้าไปเบิงเอออะก็เห็นหมดแหละรูปภาพโน่นนี่นั่นของเราอ่า ข้างรูปข้างอย่างเราเราก็เข้าไปเช็คหมด เราก็ไปเช็คหมดเลยบัดนี้ก็เลยอ่ะมันไม่เสียหายยัง อยู่ประเทศอังกฤษอืมเมืองเทลฟอร์ดประเทศอังกฤษ อ้าว add เป็นเพื่อนพอ add เป็นเพื่อนปุ๊บ พอเขาเราเป็นเพื่อนปุ๊บ เรา ขอบคุณเฮาขอบคุณเฮามาฉันขอวิดีโอคอลกับคุณกับคุณได้บอคือเป็นวันแรกแชทแรกอ่าบัดนี้เราก็วิดีโอมา วิดีโอคอลมาแรกๆก็ไม่ได้คิดอะไรก็คุยกันธรรมดาแล้วก็พอเห็นหน้าทำความรู้จักกันเห็นเขาเห็นหน้าเฮาเฮาเห็นหน้าเขาแม่นบ่ เฮาเห็นหน้าเขาเขาเห็นหน้าเฮา แล้วทีนี้ก็ เริ่มจะแชทเริ่มจะ แลกเปลี่ยนความคิดอะไรแล้วก็ถามประวัติซึ่งกันและกัน เออ เออก็เหมือนกับว่าเออพ่อใหญ่นี่เขาทาไว้แบบมาไม่เหมือนคนอื่นมาไม่ได้ไม่ได้คุยเรื่องแบบ อ่าถามเรื่องเซ็กเรื่องหยังเรื่องนู่นนี่นั่นประมาณนั้นมันไม่ไม่ไม่แบบนั้นคือจะถามแบบประวัติเฮาเป็นมาจังไดจังไดก็เหมือนคนทั่วๆไปที่ที่นั่นแหละที่ที่เขาต้องการที่จะหาคู่หรือว่าต้องการที่อยากจะรู้จักกับผู้หญิงที่เขาคิดว่าเขากำลังค้นหาน่ะ อ่ะอันนี้เขาก็เหมือนกันคือเราก็อยากค้นหาผู้ชายที่จะเข้ามา ดูแลเราเป็นคู่ชีวิตเรา โดยที่ไม่จะไป บ่ได้ถามถึงเรื่องเซ็กบ่ได้ถามถึงอีหยังเกี่ยวกับพวกนั้นมากมายอีหยังสินะเออคุยแบบ ถาม เรื่องเล่าต่างๆแลกเปลี่ยนว่าเออคุณมีคุณมีลูกกี่คนคุณทำอาชีพอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะเฮาก็ถามเขาเขาก็ถามเฮา and you and you อืมเวลาเขาถามไป อ่าคุณคุณเคยแต่งงานแล้วใช่ไหมโอเคฉันเคยใช่ฉันเคยแต่งงานแล้ว and you อ่ะเขาก็จะถามมาว่า and you ก็คือแล้วคุณล่ะ อืมคำว่า and you ก็คือแล้วคุณล่ะอ่ะเขาก็บอกว่าฉันก็แต่งงานแล้วฉันมีลูกสองคน ตอนนี้อืมฉันเลิกลาแล้วก็เป็นโสดนู่นนี่นั่นยังเขาว่าไป อ่าเขาก็ถามเพิ่น and you คือกันอืมเพิ่นก็ว่าเออฉันก็เคยแต่งงานมาโดยอ่าตอนนี้เลิกลาฉันมีลูกเท่านั้นเท่านี้คน อืมแล้วก็ส่งอันนั้นอันนี้ให้เบิ่งคือแลกเปลี่ยนกันอะ มือละเล็กมือละน้อยมือละเล็กละน้อยคุยกันมากก็จนในที่สุด เชื่อไว้เนื้อเชื่อใจกันไว้เนื้อเชื่อใจกัน เนาะกับเพนอ่าเพนที่จะมาหากันว่าเออถามวันเวลามาโน่นนี่นั่นเธอบางบอเธอจะ เขาจะไปเจอกันได้ไหมยังไงไหนสิอ่ะต่างคนต่างให้โอกาสและ อ่าให้เวลาที่จะมาเจอกัน นัดเจอกันนัดเดทกันโอเคสรุปลงตัวเพิ่นกับบุกมาแม่นบอรอบแรกก็คือผิด ผิดนัดก็คือเขา plan เอาไว้จะมาแต่มาไม่ได้ แต่มาบ่ได้มาบ่ได้เพราะเป็นหยังเออเขาก็เลื่อนนัดไปก็คือเอาเมื่อพร้อมแต่ในเมื่อเขามาบอกบางคนก็ว่าเป็นยังไงล่ะเขาว่าจะมาเขาก็ไม่มาอาจจะเป็นฝรั่งขายฝันผู้ชายขายฝันหรือว่า อาจจะพูดหวานไปวันๆแต่ เอาจริงๆแล้วทำไม่ได้อย่างประมาณเนี่ยอืมก็ไม่เป็นไรคือเราเป็นคนคุยเรารู้ว่าอะไรคืออะไรใช่ไหมถ้ามันไม่ใช่เราก็ไม่คุยแต่ถ้ามัน อาจจะ มีเปอร์เซ็นต์ที่เป็นไปได้เยอะเราก็ เดินต่อมาสินะก็ไปต่อ อ่ะจนในที่สุดเนาะพอยังเราก็บุกมาแต่เราก็อย่าพึ่งไปยังไม่ร้อยนะทุกคนถึงจะบุกก็อย่าไปมั่นใจว่าร้อยนะก็อาจจะ เขาอาจจะเปลี่ยนแผนหรือ ระยะเวลาเดือนกว่าๆสองเดือนเขาอาจจะเจอคนอื่นหรือนู่นนี่นั่นเออเขาอาจจะบล็อกเราแล้วก็ไปหาคนอื่นเลยก็ได้อย่าพึ่งอย่าพึ่งไป อย่าพึ่งไปไว้ใจขนาดว่าอ่ะบุ๊กตัวเครื่องบินชื่อเรานู่นนี่นั่นเลี้ยวเขายกเลิกก็ได้ดิเออบ่ได้เป็นอย่างดิเอออันนี้เขาก็บ่ได้แต่ทีนี้ ก็คือหลายคนเนาะก็มั่นใจแทนยายบลแหละเออไปเจอกันยังไงอยากได้ช่องทางอ่าเพจที่ เขาไปคุยอ่ะเออโน่นนี่นั่นอ่ะยายบลก็เอามาให้เพื่อนๆได้เห็นได้รู้ได้อะไร หลายแล้วนะเป็นสิบกว่ายี่สิบแล้วนะตั้งแต่ยายบลบอกว่าใครอยากใครอยากรู้เพจใครเอออยากคุยกับฝอในช่องทางเพจหาคู่ซึ่ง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 มันไม่ได้เรื่องมากมันไม่ได้เข้ายากบ่ได้เสียเงินคือเว็บเดทเว็บเดทมันจะให้เราอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดอยู่เรื่อยอย่างสี่นะทุกคนมันก็ไม่ใช่นะ ยายบลก็เลยแนะนำเพื่อนๆวันนี้ก็เลยมีคนสนใจหลายนะคะมีคนสนใจเยอะคลิปก่อนนะยายบลพูดไว้เยอะรายละเอียดเยอะแยะมากมายตั้งเกือบสามสิบนาทีแต่มันอัพบ่ได้นะคะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวคลิปนี้ยายบลลองโหลดเบิ่งทาได้ยังไงแล้วถ้าใครดูถ้าใครดูแล้วอยากเม่นอยากแสดงความคิดหรืออยากได้ช่องทางเพจทักมาได้นะคะเดี๋ยวยายบลจะปักหมุดให้ในช่องทางการติดต่อนะคะ ช่องทางการติดต่อยายบลนี่แหละแล้วยายบลก็จะอ่าแคปเอาชื่อเพจอ่ะซึ่งเป็นสิบสิบ เพจอ่ะให้กับเพื่อนๆได้ไป ได้ไปพิมพ์ในเพจพอชื่อมันขึ้นมาชื่อเพจมันขึ้นมาคุณก็เข้าไปสมัคร นะคะเข้าไปสมัครเข้ามาสมัครไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยแค่ส่งข้อความหา เขาก็จะมี เขาจะมีช่องที่ว่าเข้าเป็นสมาชิก เข้าร่วมกลุ่มในสมาชิกเพจนี้ เขาก็เข้าไปพิมพ์อืม เขาไปพิมพ์สมัครเป็นสมาชิกเข้าในกลุ่มเพจเขาก็จะถามเราเขาก็จะมีข้อความส่งมาถามเราขอความในนั่นแหละใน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 ตัวเพจนั่นแหละว่าจุดประสงค์ของคุณอยากเข้ากลุ่มของเราเพราะอะไรเราก็บอกไปว่าต้องการหาคู่นู่นนี่นั่นอ่าทีนี้เราก็ส่งไปปุ๊บมามันจะมีคำถามคำตอบในนั้นพอส่งไปปุ๊บอ่าเขาก็จะดูพอเขาดูเสร็จสับเขาก็อนุมัติเราเรายินดีตอนเราเข้ากลุ่มเพจของเราชื่อนั่นชื่อนี่มันว่าชื่อเพจเนาะ อ่า คุณสามารถโพสต์ทักทายกับเพื่อนๆในเพจได้เออนั่นแหละเอากลับไปเลยยิ่งยาวเลยแบบนี้นั่นแหละทุกคนมันจะเป็นแบบนี้แทบทุกเพจเรายายบนมีเป็น ยายบนเข้าอยู่เป็นสิบสิบเพจนะเดี๋ยวยายบนจะแคปยาวๆให้เลยแล้วก็แนะนำให้เข้าหลายๆเพจเข้าไปเลยทุกเพจเออเพจนี่เจอบักนี่เพจนี่เจอบักนี่เราโพสต์ทุกวัน เราโพสต์ทุกเพจมันจะได้ไม่เสียเวลาแป๊บเดียวเจอเชื่อยายบนถ้าเจ้าขยันแชทถ้าเจ้าขยันคุยถ้าเจ้าขยันเลือกได้แน่นอนอืม นั่นแหละ